ที่หมู่บ้านเล็กๆกลางป่า เป็นที่อยู่อาศัยของสองแม่ลูก ก้อย เธอเป็นแม่ม่ายที่ยังสาว และเป็นคนสวยมากคนหนึ่งในหมู่บ้าน เธอมีลูกชายชื่อว่าชน ทั้งสองดำรงชีพด้วยการหาของป่า และรับจ้างทั่วไป สำหรับชน เขาไม่เคยได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่น เพราะความยากจน ต้องช่วยเหลือแม่ทำงานเกือบตลอดเวลา จึงทำให้ไม่ได้มีเวลาไปเรียนหนังสือ แต่ลึกๆแล้ว ชนใฝ่ฝันว่าอยากจะเรียนหนังสือมาก อยากมีความรู้ จะได้จบมามีงานทำ และเลี้ยงดูแม่ของเขาได้ วันหนึ่ง เสี่ยเหม่งผู้มีอิทธิพลในแถบนี้ พร้อมลูกน้องอีก3 คน เดินทางเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้ เสี่ยเหม่งนั้นเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ เขาต้องการใช้คนในหมู่บ้านเพื่อช่วยขนย้ายยาเสพติด ข้ามไปอีกจังหวัด โดยแอบขนส่งไปกับสินค้าการเกษตรของชาวบ้าน ชาวบ้านหลายคนต่างหวาดกลัวบารมีของเสี่ยเหม่ง จึงจำใจฝืนทน ช่วยขนย้ายยาเสพติดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสี่ยเหม่งเมื่อได้เห็นก้อย สาวสวยประจำหมู่บ้าน ก็รู้สึกชอบถูกใจเป็นอย่างมาก เขาพยายามหว่านล้อมด้วยเงิน และข้อเสนอมากมาย เพื่อให้ก้อยยอมไปเป็นเมียของเขา แต่ก้อยก็ไม่เคยสนใจเลย เธอเพียงแค่อยากอยู่รอดปลอดภัยกับลูกเท่านั้น การกระทำแบบนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับเสี่ยเหม่งเป็นอย่างมาก เสี่ยจึงข่มขู่ไปว่า เล่นตัวดีนักนะมึง กูต้องเอามึงมาเป็นเมียกูให้ได้ นางก้อย ก้อยพยายามใจแข็งไว้ เพราะเธอไม่อยากตกไปเป็นเมียของเสี่ยเหม่ง ในใจนั้นรู้สึกกลัวมาก แต่ก็ต้องข่มใจไว้ กลางดึกคืนนั้น ก้อยกลับจากไปเก็บของป่า และกำลังจะเดินเข้าบ้าน แต่ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์หลายคนจับตัวเอาไว้ ทำให้หนีไปไหนไม่ได้ ก้อยอ้อนวอนร้องขอชีวิต พวกพี่อย่าทำฉันเลยนะ แต่กลับไม่มีใครสนใจฟัง เธอถูกจับมัดมือและเท้า แล้วพาตัวไปหาเสี่ยเหม่ง ที่นั่งอยู่ในรถตู้ ว่าไงนางก้อย กูบอกแล้วว่ามึงต้องเป็นเมียกู ก้อยที่ถูกมัดเอาไว้ขัดขืนอะไรไม่ได้ เธอร้องไห้และขอความเมตตา เสี่ยเหม่งไม่สนใจ และก็ทำการขืนใจก้อย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสมใจอยาก ยอมแต่แรกก็ไม่ต้องเจ็บตัวแล้วนางก้อย เสี่ยเหม่งพูดด้วยสีหน้าที่ไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย แต่ก้อยในตอนนี้ ร่างกายแน่นิ่งสนิท เสี่ยเหม่งลองเรียกเขย่าตัว ก็ยังคงเงียบไม่มีการตอบรับ เห็นหน้าตาก้อยดูเขียวซีด ตาเบิกโพลงโต มีน้ำลายไหลออกจากปาก เวรแล้วไง นางก้อยมันดันช็อกตายไปแล้ว เฮ้ย ไอ้พวกข้างนอก รีบเอาศพมันไปทิ้งในป่าเร็ว เสี่ยเหม่งตะโกนสั่งลูกน้องให้นำศพของก้อยไปทำลาย เพราะกลัวความผิด พวกลูกน้องของเสี่ยเหม่ง จัดแจงนำศพของก้อยที่ถูกมัดแบบนั้น ขับรถออกไปในป่ากลางดึก หาที่ทิ้งอยู่นาน คนเลวพวกนั้น ได้พบเจอกับรูโพรงดินขนาดใหญ่ จึงโยนศพของก้อยลงไปในโพรงนั้น แล้วรีบขับรถออกไป ร่างของก้อยหล่นลงไปที่โพรงข้างล่าง ดูเหมือนว่าเธอจะพอยังมีลมหายใจที่รวยริน แต่ไม่สามารถขยับตัวได้แล้ว เธอกำลังจะตาย เธอพูดออกมาเบาๆ ไอ้พวกสัตว์นรก กูขอจองเวรพวกมึง พวกมึงต้องตายทุกคน มีแมงมุมหลายตัวคลานมาเกาะที่ใบหน้าและตามตัวของเธอ ก้อยได้อธิษฐานบางอย่าง ตลอดชีวิตของฉัน ฉันไม่เคยทำร้ายใคร ฉันตายแล้ว แล้วลูกจะอยู่ยังไง ถ้าร่างกายฉันจำเป็นสำหรับพวกเจ้า ก็กินฉันสิ แล้วช่วยฉันฆ่าพวกมัน ปกป้องลูกของฉัน แมงมุมนับร้อยกัดกินร่างกายของเธอ ก้อยไม่มีความเจ็บปวดใดๆ เธอผูกความแค้นทั้งหมด ก่อนจะสิ้นใจตาย กลายเป็นวิญญาณผีตายโหงที่หลอมรวมกับร่างของสัตว์เดรัจฉานทุกตัวที่กินเธอ จนเกิดสิ่งอัศจรรย์ เช้าวันต่อมา ชนที่รอแม่อยู่นาน ก็ยังไม่เห็นว่าจะกลับมาสักที จึงตัดสินใจเข้าป่า และออกไปตามหา ตะโกนเรียกหาแม่ ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาจึงเดินเข้าไปลึกขึ้นอีก ซึ่งเป็นป่าที่ไม่คุ้นเคย ใช้เวลานานจนเริ่มมืด ชนเดินไปเรื่อยๆ เขาก็ได้พบกับเสี่ยเหม่งและลูกน้องอีก3 คน กำลังมองดูโพรงที่ทิ้งศพของก้อย เพื่อเช็คให้แน่ใจ ว่าจะไม่มีใครหาศพเจอ เขาจึงแอบดูอยู่ข้างหลัง และได้ยินเสี่ยเหม่ง ถามลูกน้องว่า มึงแน่ใจนะ ว่าทิ้งศพนางก้อยตรงนี้ จะไม่มีใครหาเจอ แม่ แม่ก้อย ชนเผลอส่งเสียงดังออกไป เมื่อได้ยินว่าพวกนั้นเอาศพแม่ไปทิ้งในโพรง ทำให้พวกของเสี่ยเหม่งได้ยินเสียง ลูกน้องคนหนึ่งวิ่งมาจับตัวของเขาเอาไว้ได้ เขาได้แต่ร้องไห้ด้วยความกลัว ไอ้เด็กนี่ลูกนางก้อยนี่หว่า มาเห็นพวกเราซะได้ จัดการมันและโยนมันลงไปในโพรง ฝังไปกับแม่มันนั่นแหละ เร็ว เสี่ยเหม่งสั่งลูกน้องให้ฆ่าปิดปากชน แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร ลูกน้องเสี่ยคนที่จับตัวชนเอาไว้ ก็ถูกขายาวๆที่มีตะขอแหลม ทิ่มแทงจากข้างหลัง แล้วดึงกระชากร่างนั้น กลับไปที่หน้าปากโพรง ทำให้ชนหลุดจากการจับตัวได้สำเร็จ ทุกคนต่างหันกลับไปดูที่หน้าปากโพรงพร้อมกัน สิ่งที่เห็นก็คือ ตัวประหลาดที่มีร่างกายเหมือนผู้หญิง แต่มีขาที่คล้ายแมงมุมโผล่ออกมาจากข้างหลัง มันกำลังใช้ปากที่มีเขี้ยวยาวแหลม กัดสูบกลิ่นเลือดเนื้อ จากร่างกายของลูกน้องเสี่ยคนนั้น มึงทำร้ายลูกกู กูจะกินมึง กูจะฉีกเนื้อพวกมึงกินให้หมด ตัวประหลาดนั่นส่งเสียงพูด พร้อมคำรามออกมาอย่างดุร้าย ตัวบ้าอะไรวะ พวกมึงรีบยิงมันสิ ยืนโง่อยู่ทำไม เสี่ยเหม่งสั่งลูกน้องที่เหลืออีกสองคน ให้ยิงตัวประหลาดนั่น แต่ดูเหมือนว่าลูกปืนจะทำอะไรมันไม่ได้เลย แถมยังทำให้มันโกรธมากกว่าเดิมอีก ตัวประหลาดแมงมุมกระโจนเข้าหาลูกน้องเสี่ยทั้งสอง และใช้ขายาวแหลมทิ่มแทงทั้งสอง จนตายอย่างรวดเร็ว มันกัดกิน ฉีกแขนฉีกขาคนเลวพวกนั้น แล้วหัวเราะอย่างสะใจ ตัวประหลาดแมงมุม มองมาที่เสี่ยเหม่งแล้วพูดว่า มึงจำกูได้ไหม มึงข่มขืนกู แล้วยังจะเอากูมาทิ้งเหมือนขยะแบบนี้ ไอ้ชั่ว กูจะกินมึง เสี่ยเหม่งกลัวจนก้าวขาไม่ออก ยกมือไหว้ร้องขอชีวิต นางก้อยเหรอ อย่ากินฉันเลย ฉันมีลูกเมียที่ต้องดูแล ขอร้องล่ะ ฉันกลัวแล้ว แล้วที่กูขอร้องมึง ทำไมมึงไม่ปล่อยกูไป ตัวประหลาดแมงมุม พูดพร้อมกับคลานมาหาเสี่ยเหม่งช้าๆ ใช้ขาแหลมคู่หน้า ทิ่มไปที่ซอกคอ และกระชากหัวของเขาออกมาอย่างแรง มันกัดกินหัวของเสี่ยเหม่ง กัดลูกตาออก และกินใบหน้าอย่างหิวกระหาย แม่ก้อย แม่ตายแล้วเหรอ แม่ ชนที่หวาดกลัวกับภาพที่เกิดขึ้น แต่เขายังคงรู้สึกได้ว่านี่คือแม่ก้อย ลูกแม่ แม่ขอโทษ พวกมันทำร้ายแม่ แม่ต้องกินพวกมัน ลูกไม่ต้องกลัว แม่จะไม่ทำร้ายลูก ลูกมาอยู่กับแม่เถอะ ตัวประหลาดแมงมุมหยุดกิน แล้วคลานมาหาชน ชนกลัวมาก แต่ไม่กล้าขยับไปไหน ตัวประหลาดแมงมุมเข้ามาใกล้มากขึ้น และกำลังจะคว้าตัวชน แต่ก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แล่นเข้าสู่ร่างกาย เมื่อมองไปข้างหน้า เห็นว่าชนห้อยพระไว้ที่คอ เป็นสิ่งที่ตัวเธอเคยให้ลูกไว้ เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี คอยคุ้มครองลูกของเธอ ทำให้เธอต้องหยุดนิ่งทันที ชน เอ็งอยู่ไหน เสียงผู้ใหญ่บ้านพร้อมคนอีก4 คนตะโกนเรียกหาชนอยู่ไกลๆ ชนที่ได้สติ รีบวิ่งไปที่เสียงเรียกของคนพวกนั้น ผู้ใหญ่ ผมอยู่ที่นี่ ลูกแม่ ลูกแม่ แม่จะไม่กินลูก กลับมาอยู่กับแม่ ตัวประหลาดแมงมุมคลานตามหลังชนไป ชนวิ่งไปเจอกับผู้ใหญ่และคนอื่นๆ โดยมีตัวประหลาดแมงมุมคลานตามมาติดๆ เมื่อทุกคนเห็นก็ตกใจกลัว แล้วรีบยกปืนเตรียมยิงไปที่ตัวประหลาดนั้น แต่ชนรีบบอกว่าอย่ายิง นั่นคือแม่ก้อย ก้อย นั่นเองเหรอ ผู้ใหญ่ถามตัวประหลาดแมงมุม ด้วยสีหน้าที่ตกใจ ฉันก้อยเอง ฉันตายแล้ว ฉันมาตามลูก ชน ไปอยู่กับแม่นะลูก ตัวประหลาดแมงมุมร้องไห้หาลูกของเธอ ผู้ใหญ่ที่พอมีสติขึ้นมาบ้าง ก็บอกว่า ก้อย เอ็งปล่อยไอ้ชนมันไปเถอะ พวกฉันจะดูแลเอง ฉันสัญญา เอ็งเป็นอสูรกายไปแล้ว ดูสิ ลูกเอ็งกลัวไปหมดแล้ว เอ็งอยู่กับลูกไม่ได้หรอก ลูกกลัวแม่ แม่ขอโทษ เข้าใจแล้ว ลูกต้องดูแลตัวเองมากๆ โตมาต้องเป็นคนดี อย่าทำชั่วเหมือนไอ้พวกเสี่ยเลวนั่นนะลูก ตัวประหลาดแมงมุมตัดใจ ร้องไห้ด้วยความเสียใจ ก่อนที่จะคลานถอยหายไปในความมืด หลังจากเรื่องนี้จบลง ทุกคนก็พากันกลับหมู่บ้าน ชนเล่าเรื่องทุกอย่างให้ผู้ใหญ่และทุกคนฟัง ทั้งเรื่องเสี่ยเหม่งและเรื่องแม่ก้อย ทุกคนที่ได้ฟัง ตัดสินใจที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ไม่แจ้งตำรวจในเมือง เพราะกลัวว่าจะถูกคนในครอบครัวเสี่ยเหม่งมาเอาคืนทีหลัง ผู้ใหญ่บอกให้ชนทำใจเรื่องแม่ และเล่าว่า สิ่งที่พวกเราทุกคนเห็น สมัยที่ตัวฉันยังเป็นเด็กๆ ปู่ที่เป็นพรานป่าเคยพูดให้ฟังว่า สัตว์ที่กินคน ว่ากันว่าจะถูกวิญญาณผีตายโหงของคนคนนั้นสิงสู่ ทำให้กลายเป็นสัตว์สมิง เหมือนเสือสมิงนั่นแหละ นอกจากนี้ยังเคยมีหมีสมิง งูสมิงอีกนะ ก้อยเองก็คงเป็นแบบนั้น เวลาผ่านไปหลายปี ชนได้รับการดูแลจากทุกคนในหมู่บ้าน และเขาก็มีโอกาสได้เรียนหนังสือตามที่ตั้งใจไว้ เพราะมีอาสาสมัครจากในเมืองเข้ามาสอนหนังสือกันอยู่หลายครั้ง เขาได้เข้าไปในป่า และแวะดูที่โพรงนั้นอีกครั้ง แต่โพรงตรงนั้นหายไปแล้ว มันกลายเป็นผิวหน้าดินธรรมดา ระหว่างเดินทางกลับ เขาก็มองเห็นแมงมุมตัวเล็ก เกาะที่ต้นไม้ มันหอบเอาถุงไข่ไปด้วยตลอดเวลา แม่แมงมุมตัวนี้ดูห่วงลูกมากๆ มันคงต้องดูแลลูกๆของมันเป็นอย่างดีแน่ๆ ชนเดินทางกลับหมู่บ้าน บางทีเขาก็คิดเสมอว่า แม่อยู่ใกล้ๆตัวเขาตลอดเวลา ขอบคุณแม่ก้อยที่ดูแลผมเป็นอย่างดี